ใครที่คิดว่ากลัวความสูงไม่ต้องมาที่นี่
ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเปิดใหม่ เห็นวิวทิวทัศน์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นหนึ่งในทริปท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย ซึ่งใครมาก็ต้องมาเช็คอินที่นี่ โดยจ่ายค่ารถก่อนที่จะขึ้นไปด้านบน นั่งไปสักพักใหญ่ๆ ก็จะถึงองค์พระธาตุและสกายวอล์กที่เรามาชม
มีชุดให้เราเช่าถ่ายรูปด้วย หลังจากนั้นก็มานั่งรอคิวเพื่อไปยังสะพาน ระหว่างรอเราก็ถ่ายรูปเล่นอยู่แถวๆนั้น สวมทับรองเท้าที่ทางวัดจัดให้ ทางวัดจะจัดให้คนเข้าเป็นรอบๆ
ถ้าใครกลัวก็จะให้ดูต้นซากุระจะเป็นจุดนำสายตาไม่ให้เรามองลงมาแล้วรู้สึกหวาดเสียวมากเกินไป หลังจากนั้นเราก็เอาโบอธิษฐานผูกตามราวสะพาน
เดินถ่ายรูปเล่นตามบริเวณ ซึ่งสะพานเนี่ยเขาจัดเป็นรูปตัวยูคนที่กลัวความสูงก็จะมีอาการอย่างที่เห็น เยืนนิ่งสวยๆ ก้าวขาไม่ค่อยออก
บอกตรงๆวิว สามร้อยหกสิบ องศาสวยมากๆค่ะ
มาค่ะ เราตามไปดูพร้อมๆกันเลย
เห็นองค์พระธาตุอยู่ตรงข้างหน้า ถึงแม้วันที่เราไปจะเป็นวันอาทิตย์ แต่คนก็ไม่ได้เยอะจนเกินไป สามารถถ่ายเก็บบรรยากาศได้อย่างสบายๆ เพื่อลดความหวาดเสียว พยายามที่จะไม่มองกระจก เราก็จะเห็นวิวแม่น้ำโขง ข้ามไปก็จะเป็นสปป.ลาว บรรยากาศดีมาก ท้องฟ้าสีฟ้าสดใสมากๆ
ใครที่เช่าชุดมาก็มาถ่ายรูปบนนี้ได้เลย
ถ่ายรูปจนพอใจก็จะมีรถสองแถวของทางวัด มารับเราลงไปที่ลานจอดรถของเราข้างล่าง
หันไปดูสะพานสูงมาก
แต่ก็สวยสมกับที่ดั้นด้นมาจนได้ ก่อนกลับเราก็แวะสักการะพ่อขุนเมงรายมหาราช ซึ่งพระองค์เป็นปฐมกษัตริย์ของอาณาจักรล้านนาด้วย ภายในตกแต่งแกะสลักด้วยไม้สวยงามมาก ทุกคนที่มาเชียงรายต้องไม่พลาดที่นี่ วัดพระธาตุผาเงา อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายค่ะ